ลุ้นเลื่อนสถานะส่องโมเมนต์ฟินเว่อร์ คู่จิ้นสุดฮ็อตควงเที่ยวพัทยาหวานฉ่ำพัทยาหวาน ตัวติดกันหนึบเป็นคู่จิ้นสุดฮอตของช่องเจ็ดที่แฟนคลับลุ้นกันตัวโก่ง อยากให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆ สำหรับคู่ของเข้มหัสวีร์ มุกดา ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ออกมาเผยสถานะว่าเป็นเพื่อนกันแบบนี้สบายใจมากกว่า เป็นเพื่อนร่วมงานที่พากันเติบโตมีของขวัญให้กันบ้างในโอกาสสำคัญแต่ถึงอย่างไรก็ตามคู่นี้มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้จิ้นฟินกันเรื่อยๆ ล่าสุด สิบสอง เมษายนทั้งมุกและเข้มได้แพ็คกระเป๋าร่วมทริปทะเลพัทยากับผู้จัดละครคนเก่งหนิงปณิตาแน่นอนว่าทริปนี้บอกเลยว่าทั้งสนุกสนานทั้งน่ารัก ภาพและคลิปที่ปล่อยออกมาทำแฟนคลับฟินเวอร์สุดๆ มีภาพของมุกและเข้มขับเจ็ตสกีด้วยกันแถมยังพากันทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันอีกเพียบ